และนักเตะที่เราจะนำเข้าในกิจกรรม Retro Star นะครับ รอบสุดท้ายรอบนี้นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเขาคนนี้เลยครับผม ว่าไปแล้วไปดู stat กันเลย ไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
แต่ ป้าก็ขาย คูกิเล่4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ นักเตะที่นำเข้ามาวันนี้นะครับผมนั่นก็คืออังเดเปียโรนะครับ อยู่ที่ 375 ล้านนะครับผมซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับ ซื้อตั้งแต่เมื่อคืนนะ ก็สรุปว่าได้ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะฮะ 375 ล้านครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่า stat กันหน่อยฮะสำหรับอังเดเปียโรนะครับ ก็คงจะมาแทนโรดี้แหละนะครับ 1,600 นะครับผม เราจะต้องไปดึงใครมาอีกสักคนหนึ่งแหละ เดี๋ยวสลับนิดนึง สลับกันหน่อยสิฝึกเพิ่มหน่อย กินไปเยอะไหมนี่ กินไปถึงที่ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ 72เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดฮะ ในส่วนของอังเดเปียโรนะครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือ skill move นะครับ อยู่ที่ 5 ดาวนะครับ พลังงาน 45 ครับ น่าจะเล่นได้จบเกมนะฮะ ในส่วนของค่าพลัง stat นะครับ ก็ไม่ส้มเทน 30 นะครับเอา speed ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ 117 115 ครับ การควบคุมลูกบอล การเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับ การจ่ายบอลเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของอังเดเปียโรแน่ๆเลยนะครับนะ เกมรับอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับ เดี๋ยวเราไป นี่ตรงนี้เลย ด้วยความที่อังเดเปียโรนะครับ จริงๆก็ box to box ก็ได้นะ การส่งบอลก็ได้ ตั้งรับก็ได้นะครับผม ขอเป็น box to box แล้วกันนะครับ อังเดเปียโรไม่น่าจะเหมาะกับเกมรับ เกมรับเป็นรองแล้วกันนะครับผม ไม่เน้นเกมรับเท่าไหร่นะฮะเป็นการจ่ายบอลแล้วกันนะครับ เป็น box to box ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ stat ของเขานะฮะก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับประมาณนี้นะครับ การยิงก็ถือว่าโอเคอยู่นะ จ่ายบอล อันนี้คือ up box to box นะครับก็จะได้ในเรื่องของ การเลี้ยงบอลค่าความแข็งแรงเพิ่มเข้ามานี่ครับคุณสมบัติของอังเดเปียโรนะครับ ก็จะมีเหนือชั้น ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ครับ work rate ของเขาเป็นปานกลางปานกลางนี่ครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยจะเอามาทำถ้าเล่น head to head เนี่ยจะเอามาทำเป็น 4-3-3 defense แหละนะครับเปียโลคู่กับตูเล่นะครับกองกลาง CM ก็จะเป็น ซาวิดประมาณนี้ครับอันนี้คือ VSA นะครับเดี๋ยวไปดู Manager ก่อน ปรับสภาพตรง Manager ก่อนนะ ตรงนี้ เดี๋ยวไป ปรับบทบาทเขานิดนึงนะฮะอังเดเปียโร จริงๆ ตรงเปียโร cross บอล อาจจะต้อง ให้คาร์ลอสต่อก็ได้แต่จริงๆเปียโรก็แย่ไหม แต่การ cross บอลของเมนดี้กับเปียโรดีกว่านะครับ คงจะใช้อย่างนี้เอาเป็นฟรีคิกระยะใกล้ระยะไกล เปียโรน่าจะทำได้ดี การฟรีคิกเนี่ยครับฟรีคิกของเปียโร115นะฮะ ระยะไกลก็ตูเล่ก็ได้นะครับตูเล่เหมือนเดิมก็ได้ ฟรีคิก104เปียโรแต่เปียโรข้อ การยิงของเขาการ curve มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะตูเล่ดูจะมี curve มากกว่านะครับ เวลาที่ยิงมันจะมีโค้งๆกว่านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู manager สัก2เกมนะครับนะว่าเปียโรจะดีมากน้อยขนาดไหนครับสมกับที่ทดแทนกับโรดี้หรือเปล่าครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับปัจจุบันครับก็อยู่ที่อันดับ237นั่นเองครับโดยปกติก็จะไม่ค่อยกดแล้วนะครับนะจะกดแค่ ถ้ามันหลุด250ก็ถึงจะกดนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับในการรีวิวครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวกดให้ดูนะครับแท็กติกคงไม่ต้องพูดถึงนะไปดู ได้ในคลิปต่างๆแล้วกันนะครับที่ลงไว้นะครับผมว่าไปแล้วไปเลย
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
โอ เคครับ Open Head นะครับ
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
เล่นในบ้านครับผม ให้สังเกตอังเดเปียโรดีๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมา
And everybody here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason.
ด้วย 4-3-1-2 นะครับ
It's France up against Inter.
เริ่มเกมครับ
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Open Head เป็นฝ่ายเคลียร์ บอลก่อนครับ ซาวิดโอ้ โห ยังจ่ายไม่ดีเหมือน
Whichever team wins one of those battles will win the game.
เดิมครับเดี๋ยวรอ การปรับอัปเดตครั้งใหม่แล้วกันนะครับน่าจะดีขึ้นนะครับในเรื่องของการจ่ายบอล จ่ายทอส อ่ะ
Patrick Vieira.
จ่ายแบบเผื่อ
Ronaldo.
น่าจะดีขึ้นนะครับ
Frank Rijkaard now.
และลูกนี้
Well, when all was said and done, Stuart, he wasn't a million miles away.
ทักทาย มาก่อนเลย
No, he wasn't, because he Generate so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
นะฮะ
Jairzinho.
มาแล้วเปียโลมาแล้วเนี่ยครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งไป
Ronaldo on the ball.
แล้ว
Keeping it on the ground.
แต่ว่า <laughs> เพื่อนจับบอลไม่ได้เจซินโย
Slightly off target, however. Zambrotta. Patrick Vieira. Ronaldo.
เอาหน่อยเอาหน่อย
France doing well to regain possession.
เอาละครับ
Carlos Alberto.
โอ้ยเอาละ
Unable to pick out a teammate.
ยังจ่ายขาดๆเกินๆกันอยู่ครับเกมนี้
That'll be a throw.
สามารถออกได้ทั้งสองหน้านะครับหัวแบบนี้
Bergkamp with it.
เอาเปียโล
Ronaldo. Pirlo.
ไปครับ
Milinkovic-Savic. And the ball with Milinkovic-Savic.
มาแล้วเปียโลมาแล้วเปียโลมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
Pirlo.
อุ้ยจ่ายสวย จ่ายพอดีด้วย
And here's Rivaldo.
เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหไม่ได้
Ferdinand's carrying out his defensive duties.
โอ้โหกำลังจะ ไม่ถึงอะ เอาละตัดบอลได้ครับเปียโล
Well, the pass not finding its target.
และตัวเลขก็
Decent effort there.
ทักทายกันครึ่งสนามเลยนะครับ
Well, he has such good technique. He really did hit that well. He certainly came close there.
การยืน ตำแหน่งของเปียโลถือว่าทำได้ดีนะ
Patrick Vieira.
30 นาทีผ่านมานะครับ
Yaya Toure.
ยืนดักบอลดีนะดักช่องบอลดีนะ
Dennis Bergkamp. Toure.
ตัวเล็กหน่อยนะครับ
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
เอาละ ลูกนี้เอา แล้ว
And in with a real chance.
เอาแล้วกูตัว
Well, he took care of it defensively.
วืดเอาเฮ้ยกูตัว โอเค
Simple for the keeper. Mendy.
43
Milinkovic-Savic.
สาวิตมาชนไปหมดเวลาก่อนครับ
It's given
ไปดูการตัดเกรดกัน หน่อย
With that, the first half draws to a close.
โอ้โหดูโดดเด่นคนเดียวเลยนะเปียโลเนี่ย 6.2 เลยครับ สมแล้วกับที่เป็นราชา
Two substitutes to come on in one go.
manager นะ ครับ ใช้ได้นะ ต้องมาดู
Well, as they get the ball rolling again,
ครึ่ง หลังต่ออีกทีนะครับว่าจะมี
interesting to see how the second half pans out.
การจ่ายที่สวยอะไรให้เพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า ซาวิด ออกไปทางขวาให้ที่คาร์ลอส
Carlos Alberto.
เบโต้ครับ แล้วก็เข้ากลางมา
Yaya Toure.
เล่ เจซินโย
Jairzinho.
ออกมาทางขวาตัวเล่
Toure.
โอ้เปียโลไม่ขึ้นมาเลยอ่ะนี่
Milinkovic-Savic.
เอาละซาวิดครับผม
1-0.
ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0นะครับ
And look at the celebrations.
จากการเปิดมาให้จากตัวเล่ ครับตัวเล่ลูกนี้ครับ
Well, let's take another look. And wow, how clean did he hit that?
ปาดเข้ามาตรงกลางให้ซาวิดครับ
The keeper was never going to save it.
รับบอล มาแล้วก็ เข้าขาซ้ายครับ
What a good goal that is.
ขึ้นนำไปก่อนฮะ
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
แท็กติกของ เราก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ก็คือปล่อยแบบนี้แหละครับ
Ronaldo.
แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะนะครับ จะไม่ค่อยได้ปรับ ในระหว่างเกมเท่าไหร่ครับ
And on to Zambrotta.
ว่าแผนที่เซตเนี่ยจะเป็นแผนที่แบบเปิดยาวๆ
Ronaldo on the ball. And will he be able to play it in behind the defence?
10 เกมต่อเนื่องนะครับ แพ้ชนะช่างมัน ไปฮะซาวิด โอ้ลูกนี้ซาวิดยังได้อยู่ยังได้อยู่
Interception to snuff out the danger.
ยังได้อยู่แจซินโยวิ่งมายิงมาแล้ว โรนัล โดชิปมาวีล่าไม่ถึงฮะ71
Well, that one has promise. Vieira.
เนี่ยการ วิ่ง
Dani Olmo.
ของเปียโล
Rijkaard.
ใช้ได้เลยนะเนี่ยปิดช่องดีนะครับผม
Dani Olmo with it. Keeping the ball moving.
เอาละ
Ronaldo.
บล็อกดีๆบล็อกดีๆ
Fine build-up as they look to add to their advantage.
บล็อกดีๆเอาโมจ่ายมา อย่างนี้เอาโมจ่ายมาอย่างนี้โอ้โห
This could be the equaliser.
โดนตูเล่พลิกบอล
Once more, incredible scenes.
ลูกนี้เอาโมจ่ายมาให้ตูเล่อย่างสวยเลยฮะ พลิกกลับมาได้ฮะ
Again, what a good build-up this is.
ลูกนี้โอ้โหเราซาวิดไปประกบอีก
Incisive passing, clever
ฝั่งหนึ่ง
and all done at pace, which led to a simple finish. That's a real joy to watch.
ไม่มีใครประกบตูเล่อะ
So in business once more on the back of that very important equaliser.
ช่องไฟ ช่องนั้น
1-1.
วันๆแล้วครับผม
Only 5 minutes left for play and tension galore with the teams locked together.
อีก5 นาที ไปแล้วโอ้โหไปไม่ได้เลย ติดนิดนึง
They have possession again.
อาบโต
Dani Olmo.
89หมดเวลาครับผม
So the referee brings this contest to an end.
เดี๋ยวเราไปดู การตัดเกรด
A draw.
หน่อยแล้วกันนะครับ ยายาตูเล่นะครับเป็น MVP ในส่วนของทีม Open Head นะฮะ 7.5 เท่ากันกับซาวิดนะครับผมคนหนึ่งแอสซิสคนหนึ่งยิงนะฮะในส่วนของอังเดเปียโรไม่แย่นะ 7.0 นะครับ จ่าย 5 นะครับ Success 5 นะครับผม การแท็กบอลอาจจะไม่มีนะครับการแท็กบอลในเกมนี้น้อยมากเลยนะ ประมาณนี้ครับในนี้คือเกมแรกดูเกมที่2ต่อฮะ
Well, the weather forecast has promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
โอเคครับเกมที่ 2 ฮะเหมือนจะเล่นใน บ้านเหมือนเดิมนะฮะ Open Head ครับ เปิด บ้านต้อนรับ
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
การมาเยือนของ อีกฝั่งหนึ่งนะ ครับผม มาด้วย 4-2-2-2 นะ
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
ฮะ โอ้ นักเตะทุกคนเทรน30 เหมือนกันนะครับ
It's France
อย่าประมาทแล้วกันฮะ
versus Germany.
Thanks, Derek.
เริ่มเกมครับ
Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly,
ริบันโดตู เร่โอ้โหเริ่ม เกมก็ประมาทกันซะแล้วนะครับ
getting the opposition back,
จ่ายบอล ล้นๆขาดๆกันเรียบร้อย
playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
คาเซมิโร่มาแล้วคาเซ
Hopefully, we get a really good game here.
มิโร่ออกมาอย่างนี้ก็ออกข้างไปครับ
The pass not quite accurate enough.
เป็นบอลทุ่ม ของ Open Head ครับ
And a throw in then.
และการทุ่มครั้งนี้ ได้อยู่คอมพานี
Kompany.
แล้วก็
An alert intervention.
จ่ายพลาดอีกแล้ว
Doesn't have to do it on his own.
และซีดานลูกนี้พลิกมาพลิกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างไงอย่างนั้นไงโอ้เรียบร้อยแล้ว
They start as they mean to continue.
ซีดานครับไหลมาให้ที่โรดี้ครับแหม ท่านี้ที่คุ้นเคยโรดี้
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
ป้าไป ครับไม่ต้องจับเลยครับโร
That's a brilliant goal from a top-class player.
ดี้ ยิงจังหวะนี้ครับทำให้บ่งบอกว่านี่ไง
And France get the ball moving again.
จะขายฉันเหรอ
Can they come up with an answer here?
ฉัน ยิงใส่เลย <laughs>
Ferdinand.
ครับเปียโร
Yaya Toure.
ชูเร่เฮ้ย
France ball forward. What can they do from here?
โอ้ยิงเลยเห รอ
Well, a fierce effort, but quite simply not accurate enough.
จังหวะไม่สมควรยิงสุดๆนะครับยิงเฉยเลย เอา
Cristiano Ronaldo.
โหแล้วเสียบกันเองด้วย
Put in a clean tackle.
โอ้โห
The target with his pass,
จ่ายแบบนี้เพื่อนบอกเล่นยังไงล่ะเนี่ย
and it'll be a throw. Zinedine Zidane.
อ้าวนะครับ
Find a teammate.
ฝั่งหนึ่งก็ไม่แพ้กัน เพื่อนไม่พร้อม
Rivaldo. Andrea Pirlo.
เอาละเปียโลโอ้โหเฮ้ย
Keeper had a lot of ground to cover.
โอ้ เกือบได้เหมือนกันนะ ยิงจังหวะที่เผลอหน่อย และลูกนี้เปิดมาไม่มีใครเลยเป็นโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดจะไปแล้วตั้งแต่ครึ่งสนาม ไปได้ไหมไปได้เฉยเลย และใครวิ่งแซงมานั่นเฟอร์ดิ นานด์
Well read to put an end to that attack.
นะครับตูเล่จ่ายดีๆหน่อย
Rivaldo.
โอเคเยี่ยม
Jairzinho.
แจซารินโย
And here's Rivaldo.
โอเค เปิดเลยไหมล่ะ
Continue their push for the equaliser, but definitely not forcing it.
เฮ้ยยิงเถอะ เอาแล้วครับตูเล่
Square the game once again.
ได้จังหวะก็ง้างเลยครับผมตามมาตีเสมออยู่ที่1-1ฮะ
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
ลูกนี้
He hits it with so much power.
โอ้โหช่องว่างมันเยอะอยู่นะเนี่ย
The keeper had no chance. Fantastic finish.
โอ้ตูเล่ยิงซ้ายเลยนะฮะ ข้างไม่ถนัดซะด้วย
So back underway following the equaliser. Lionel Messi.
เมสซี่มาละมัสซี่เมสซี่คูคูเรย่า
Cucurella.
โอ้โดนประกบ2ยังไปได้ เฉย
A chance then for the respective managers to address their charges.
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการปัดเกรดหน่อยแล้วกันนะฮะ
It is half-time here.
เปียโลรอบนี้นะครับ 5.8 เท่านั้นเองนะครับแผงหลังของเราเละหมดเลยนะครับไม่มีใครถึง6สัก คนนะฮะ
Away they go again. Second half is underway here.
กองหน้าได้ อยู่แต่กองหลังไม่ได้เลย เอาละ
Cristiano Ronaldo. Casemiro. Zidane.
เอาละเอาละตรงนี้โอ้โหเสียวภาพ
Holding up defensively.
เอาละวินโดโอ้โหตวัดมาได้อยู่แต่แรงไปหน่อย
Regain possession. And support available.
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้โอ้โห โรนัลโดง้าง จังหวะนี้บล็อกไม่ติดนะเรียบร้อยโรนัลโดเลย
Well, as you can see, he Doesn't mess about here, does he? He's strong, well-balanced and skillful.
นี่ครับจังหวะนี้เฟอร์ดินานด์มาบล็อกแล้ว
That's a top-class finish.
เพื่อนกันยังไงก่อน
So back underway at 2-1. Tight contest here.
นะฮะ เอาละ ซาวิด
Well, we're into the final half hour.
โอ้ไหลแรงเกิน
Slightly off target. That'll be a throw-in.
62
Zinedine Zidane. And France have it back now.
เอา
Pirlo.
เปียโล
Milinkovic-Savic.
โอเค เยี่ยมไปครับ
And on to Toure.
วิ่งครับพี่วิ่งวิ่งกันวิ่งกันหน่อยวิ่งกันหน่อย
Jairzinho.
วิ่งกัน หน่อยโอ้แจ
Pass was just that little bit off.
ซินโย
Nearly found its target.
ขาดขาดเกินเกินตลอด
Lionel Messi. Here's Ronaldo. Cucurella. Ronaldo.
นะฮะ
The keeper had plenty to think about and bodies around him.
มีเวลา 10 นาทีด่วนด่วนด่วน
Well, I'm not sure they deserve anything from this game, but there's still time to find that equaliser.
โอ้แรงแรงแรง แรงไปแล้วแรงไปแล้ว
And you have to say the crowd have been brilliant.
โอ้
They're still driving the team on.
ย
Ronaldo.
โรนัลโดโอ้แล้วเราล้มเองเลยนะ
Here's Ronaldo. Well, a crucial intervention inside the box.
86 86ไหวไหม นี่ไหวไหมนี่ เอาด่วนๆหน่อยด่วนๆหน่อยโอ้โหมัน88แล้วทุกคน มันต้องเล่นเกมเร็วแล้วโอ้ย
Messi. And that will be that.
หมดแล้วครับทุกคนครับ
The end of this game
เรียบร้อยโรงเรียน
and a French defeat. Not what they were hoping for at all, Stuart.
เปียโลเลย โอ้โหเล่นไม่ค่อยดีเลยนะฮะ
Certainly not their best performance, was it?
5.4 5.5 นะครับ
Just a little bit off the pace for me, and obviously a disappointing result.
นี่ขนาดว่า OVR สูงกว่า เขานะนี่
But the key thing is they bounce back now and they can't afford to repeat performance.
ไปดูการตัดเกรดหน่อย สิ โอ้ล่วงเลยนะฮะ รีวิวทีไรไม่เคยดีเลย <laughs> ในเปียโรนะครับอยู่ที่ 6.0 เท่านั้นเองนะครับในขณะที่คนที่เล่นได้แบบคงเส้นคงวาที่สุดก็คงจะเป็นตูเล่นะครับ 6.6 นะครับ แล้วก็รองลงมาเป็นจาชินโย 6.4 นะครับผม แม่เกมนี้อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ถ้าใครชื่นชอบเปียโลก็ลองไปดูอีกทีนึงนะฮะอ่ะสองเกมอาจจะไม่ได้แบบมองว่า อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่เชื่อว่าเปียโลน่าจะดีในระยะยาวนะครับนะอย่างน้อยๆก็ skill move 4ดาวเล่นให้ทุกนี้ได้แน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ